เดี๋ยวนี้ เฮ้ยคน
หืม โอ้ย อืมอืมอืมอะไรล่ะ จ่อมายิงเลยอืมยึดอืมจ่ายสวยอืม แถม
ทำดีมาก กันทอง
ไปเลยพี่ เฮ้ย โอ บี เอส ผมกลับมาทำงานแล้ว
แสดงว่าโอเคชอบแบบนี้ชอบอะไรที่มันบูบู
เฮ้ยมันเปิดอีกแล้ว
โอ้ย
ข้างล่างข้างหลังต้นไม้ป่ะพี่ เอามัน
โอ้โห
มันโหนมา โหนมาอะไรล่ะโหนมาอะไรล่ะ โหนมาอะไรล่ะ
เจ้าซิ ต้องตามไปเก็บ
ได้เวลาจ่ายสวยแล้ว
อยู่บนหลัง บนหลังคา เรียบร้อย
นี่เมื่อกี้ยังฆ่าตัวตายนี่เมื่อกี้พี่
เออมันเหินมาฆ่าตัวตาย
อ้อม น่าจะกดน่าจะกดฆ่าตัวตาย ระเบิดมือ อ้าวเก็บไม่ได้
ยอมแพ้
เก็บไม่ได้กระเป๋าเต็ม
โอ้ยขออย่างเดียวขออย่างเดียวนะ ตรงไหนก็ได้
อืม
เอาเรื่อง
ไปเลยพี่
เอาสิ พร้อมนะ
พร้อมพี่ โอ้โห
โอ้ย
อย่างกับนางบู
ตอนนี้มีใครยิงกันมั้ง
ใช่พี่ตอนนี้มีใครไปยิงบ้างอยากบู๊แล้ว บีบ <laughs> บีบแต่ อืม เขาเรียกท้าทาย พี่จะไม่หิวอะไรเลยเหรอพี่
เราไม่เน้นฮิวเราเน้นบู๊
ไม่นี่ นินบู บูมากๆก็ไม่ดีนะพี่ ถ้าผมชุบไม่ได้ก็ซวยเลยนะ
ลูกไม่ได้แล้วลูก
ไปพี่ไปเลย
ไม่มีคนขับรถ
เอ้ยใคร
ได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้เป็นล้อเป็นล้อ
นู่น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  ข้างขวาเออ ทิศ W นี่ไงมันข้างหลัง นั่นไงพี่ ไปหลบอยู่หลังต้นไม้แล้วป่ะนะ ลองขับรถออกไปเล่นดู
เอาเลยเหรอขับดีแล้วขับไปแล้วขับไป
โอ้ไม่โดน อืม อืม โดนยิงจากด้านข้าง
ขี่วนไหมขี่วนไหมขี่วน
ไม่โดน <laughs> กดนั่งไม่ทัน โอ้มันยิงจากมุมสูง มีสองตีมั้งพี่
Don't give up.
ข้างหลังก็มี
Your teammates can still recall
จริงเหรอ
ข้างหลังก็มีใช่
you.
ข้างหลังข้างพี่อ่ะ เออ เออเรียบร้อย นู่นไกลๆนะ
เออโอ้โห โอ้โหมีอะไรแล้วล่ะ
เว้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยได้ไงขี้โม้
เก่งมาก
ไม่ผมไม่ควรได้พี่ <laughs> ผมเพิ่งเล่นผมไม่ควรได้ <laughs> มันต้องให้คนอื่นเล่นเราได้ไหม
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เอา <laughs> ไงว่างั้น
แต่เราได้ความสังคม
อืม โอเคพี่พอแล้วแหละ เครื่องผมร้อนละ เดี๋ยวผมสงสารโน้ตบุ๊กผมสงสารโน้ตบุ๊กผม
ได้ได้ได้